เราก็จะมาเล่นเกม วันนี้เราก็จะเล่นเกมนะฮะ เกมนี้ก็เพิ่งจะโหลดมาได้แค่สามวันเอง เลเวลเก้าสิบกว่าแล้ว แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟกันนะครับ ตรงเซิร์ฟนี้สงสัยคนจะน้อยต้องเป็นเซิร์ฟแรกจิ้งจอกทิพย์ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาให้เลือกตัวละครนะคะ มี อาชีพนักรบ เนี่ยก็จะเป็นผู้ชาย แบบนี้แบบถือดาบชุดสีดำเขียว แล้วก็อาชีพแม่มดเป็นผู้หญิงตัวสูง ชุดสีชมพู ถือวงจักร แล้วก็อาชีพพ่อมดนะฮะ อันนี้ก็ถือดาบเหมือนกันนะแต่ว่าจะตัวใหญ่กว่า นักรบแล้วแล้วก็อาชีพสายฟ้าครับอันนี้เป็นเด็กเนาะ ถือค้อน เขาบอกอันนี้พุ่งโจมตีระยะประชิด ระเบิด damage ได้ไกล ได้จากระยะไกลแล้วก็ เอ่ออะไรเนี่ย damage ระยะไกลได้ต่อเนื่อง เอ่อ ช้านานลึกและรับในระยะอ๋อ วันนี้เราก็จะมาเป็นเด็กกันนะฮะ มันก็จะใช้เลือก รูป display ได้ไหมคะ display ต้องเอาน่ารักน่ารัก เอ้ยกดผิดโอ้ผมไปกดกลับ ถ้างั้นรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวรอไปเจอกันอีกทีตอนเข้าเกม โอเคก็มาต่อกันนะฮะ เมื่อกี้เผลอไปกดกลับเนาะ กดผิดก็เลยต้องรอนานเลยเนี่ย วันนี้เราใช้ตัวนี้นะอาชีพสายฟ้า ก็จะเป็นเด็กน่ารัก ว่านชื่อตัวละคร อะไรดีอะ ให้มันดูเป็นแบบ หมาจิ้งจอก รัตติการอะไรอย่างนี้ สระอาเราต้องยาวๆด้วยแปลกกว่าคนอื่นรัตติการ นี่ แล้วเราก็กดเข้าสู่เกมเลยนะ อ้าว ชื่อนี้มีผู้ใช้แล้วอ๋อตัวเก่าเรานี่นะ รัตติการ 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 นี่ เนี่ยไอตัวอักษรพวกนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะฮะเราลองไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเราจะใช้อีกทำไมวะ ก็จะถือว่าเป็นความไม่สุภาพเนาะ รัตติการ ขอคิดชื่อแป๊บหนึ่งโอ้โหตัดบ่อยมาก เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ โอเคก็มาต่อกันเลยนะเมื่อกี้ตั้งได้แล้วแหละก็เป็นรัตติการเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าก็มีจุดเพิ่มขึ้นมา
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วต้นไม้วิเศษได้ถูกกับชาวจิ้งจอกได้รับคำสั่ง
ก้องยืมเงินสามบาทหน่อยดิจะเติมเงินให้ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ดูแลต้นไม้ต้น
เอ้าค่าบริการกี่บาท
ต้นไม้แห่งเทพจะผลิผลทุกห้าร้อยปี
นี่ ฟังไว้เลยนะ
สตรีที่ได้กินผลไม้นี้จะมีใบหน้างดงาม ส่วนชายชาตรีจะได้เป็นหนึ่งในปฐพี
อ๋อผู้หญิงจะ สวย ผู้ชาย ผู้หญิงกินจะสวยผู้ชายกินจะได้เป็นหนึ่งในปฐพี อะไรเนี่ยฟูริน อะไรชื่อเขา อืม ทีนี้ต้องรับฝึกยังไง แล้วก็กดทำเฟซนะฮะ
จิ้งจอกบำเพ็ญตบะมาเป็นพันปี ช่างน่าเบื่อซะจริงเลย
เก็บเวล เสียดายเฟซเก่าลืมรหัส ตัวเก่าลืมจำรหัสไม่ได้ไงไปไปตั้งเก้าสิบกว่าแล้ว เสียดายมากนะเล่นทั้งวัน ตอนนี้ก็จะเป็นอะไรอะ อะไรเนี่ย งานฐานะเหรอ มันสนุกเหรอ อันนี้เขาก็จะสอนนะคะ จะว่าไปภาพก็ภาพของเขาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ภาพภาพ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ทำเทสเลยนะ
ข้ากำลังทำนายอนาคตบ้านเมือง แต่กลับเห็นภัยพิบัติกำลังมาเยือนภูดิน
มีเสียงภาคด้วย อืม นี่นะแล้วก็รับติดตามเหมือนเดิมอยู่ที่เดียว ในนี้ก็จะมีสัตว์ขี่ อ๋อตัวเมื่อกี้คือสัตว์ขี่นะ สัตว์ขี่ก็จะมี ลูกหงส์หิมะ ตัวที่ขี่ไปเมื่อกี้แล้วก็ ลูกไก่ โอ้โห ไฟไหม้ตูด ลูกไก่ไฟไหม้ตูด เรียนมังกร ลูกผสมนะฮะกระเรียนกับมังกร จักรจั่นโอ้โหนี่จักรจั่นเหรอเนี่ยมองยังไงก็ไม่ใช่จักรจั่นแล้ว อินทรีสองหน้า อสูรชั่ว โอ้โห อินทรี บัวในฝัน เนี่ยอยากได้นี้มากเลย เวลาม้าน้ำด้วยโอ้โห สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ มา จิ้งจอกทิพย์ ไร้เงา เป็นม้าอะไรอย่างเงี้ย จิ้งจอกไฟ ละมั่ง มันชื่ออะไรละมั่งละมั้ง ชื่อละมั่งละมั้ง <laughs> ละมั้ง ยูนิคอร์น จตุโลสสิน กระต่ายอุ้ยอยากได้อะน่ารัก ปีศาจเอี่ยว อะไรเนี่ย นี่ก็จะเป็นสัตว์ขี่นะ เจ็ดนาทีเรายังไม่ได้สักตัว
โลกมนุษย์หลากสีสันช่างน่าสนใจจริงๆ
เขียวสตรี ตัวสีแล้ว แล้วก็จะมีตัวละคร ก็จะมี ขึ้นบอกนะอาชีพสายฟ้าสำนักไม่มี เลเวลสี่ ไอ ดี บูดเลยนะ คู่วาสนาไม่มี
ความรักของชายหนุ่มในที่แห่ง
เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเอ่อเอ้ยเนาะเวลสักเอาสักเวลสิบเดี๋ยวมาเจอกันอีกที ได้กดไม่ได้
ข้ามีแต่ทาสบ้านเมืองอยู่ใน
โอ้โห เมื่อกี้เล่นลืมดูเวลแป๊บเดียวเวลสิบสี่แล้ว กะว่าจะเอาสักเวลสิบ อืม นี่มันก็เท่เลย อันนี้ก็จะเป็นโหมดฝึกอยู่นะ อืม
นางฝีมือดี แต่ถ้าอยากจะจับข้า ก็ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน
สนุกดีอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันทีแล้วกันพูดตอนนี้มันน่าเบื่อ หมดเนื้อเรื่อง นี่รับความเสน่ห์ มองเป็นลูกพีช มองไกลๆนี่นึกว่าลูกพีชนะเนี่ย ไปแล้วของฉันเอ้ยเกงใน อืม รับเควส
ฟากแต่กลับเห็นภัยพิบัติกำลังมาเยือนภูดิน
ไม่ได้พี่เพ
ทำไมไม่ยัง
กล้องตัวนี้ผมบอกเลยดู เวลาทาง
เอาวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากให้มีคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปเปิดช่องเนาะ บ๊ายบาย